ขณะที่ทางด้านของทนายของหนุ่มกรรชัยก็เปิดข้อมูลที่ฟิล์มรัฐภูมิชี้แจงเนี่ยนะคะบอกว่าตรงกับความเป็นจริงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีการตั้งข้อสงสัยว่าทำธุรกิจอะไรทำไมต้องรับเฉพาะเงินสด ยี่สิบ ล้านเนี่ยนะคะเพราะว่านักธุรกิจส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นเช็คหรือว่ามีเอกสารในการทำธุรกิจค่ะ เรื่องนี้นายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์หรือว่าทนายตุ๋ยนะคะทนายความของหนุ่มกรรชัยพิธีกรคนดังเนี่ยให้สัมภาษณ์กรณีที่ฟิล์มรัฐภูมิศิลปินนักร้องชื่อดังชี้แจงกรณีที่มีคลิปเสียงเจรจาระหว่างนางสาวกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์เจ้าของเพจกฤษอนงค์ต้านโกงและบอสปันนะคะหนึ่งในผู้ต้องหาคดีดิไอคอนซึ่งพาดพิงว่าตัวเองนั้นมีการเรียกรับเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านบาทเพื่อพาออกรายการโทรทัศน์ทนายตุ๋ยบอกว่าตนได้ฟังคำชี้แจงแล้วแต่ว่าข้อมูลสิ่งที่ฟิล์มพูดเนี่ย ไม่ตรงนะคะไม่ตรงกันส่วนตัวเนี่ยไม่เชื่อว่าเขาไปเสนองานพร้อมกับมีการตั้งคำถามด้วยว่าทำธุรกิจอะไรทำไมต้องรับเป็นเงินสดเพราะว่านักธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยจะทำเป็นเช็คหรือว่ามีเอกสารในการทำธุรกิจและโปรเจกต์งานอะไรมาคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะการออกรายการโหนกระแสเป็นการพูดเรื่องการออกอากาศเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับคดีดิไอคอนเอ่อดิไอคอนนะคะตนว่ามันก็แปลกๆอยู่โดยส่วนตัวเนี่ยนะคะเป็นทนายความเกี่ยวกับสายของนักธุรกิจด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำพูดเพราะภาษาที่พูดแล้วก็ข้อความเนี่ยก็รู้ได้ว่าต้องการอะไรคนอื่นฟังก็รู้เช่นกันส่วนสิ่งที่ทางฟิล์มพูดว่าคลิปนี้ความยาว ยี่สิบเก้า นาทีตนได้แกะเสียงที่ใช้ในการสนทนามาหมดแล้วโดยรวมตนว่ามันไม่ใช่อย่างที่นายรัฐภูมิพูดอย่างแน่นอน สิ่งที่ทางคุณฟิล์มพูดมาทั้งหมดนั้นกับรายละเอียดที่ผมมีผมว่ามันจริงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ตรงกันก็เพียงแค่ตัวเลข ยี่สิบ ล้านพูดถึงพี่หนุ่มจริงพูดถึงรายการโหนกระแสจริงนอกนั้นไม่ตรงกันนะคะขณะที่หนุ่มกรรชัยเองก็มีการเปิดแชทของฟิล์มรัฐภูมิที่ไลน์มาหานะคะก่อนที่บอสพอลนั้นจะมาออกรายการด้วยเนี่ยนะคะโดยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ของหนุ่มกรรชัยเป็นการเปิดเผยแชทไลน์ของฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์นะคะที่มีการส่งข้อมูลของเหล่าบรรดาบอสดิไอคอนเป็นของช่วงคืนวันที่ แปด ตุลาคมนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่ตนเนี่ยเริ่มโพสต์เรื่องดิไอคอนบอกว่ามีเหล่าแม่ขายเริ่มข่มขู่ผู้เสียหายจากนั้นเวลาสองทุ่มฟิล์มน่ะส่งไลน์มาหาตนนะถามว่าพี่ว่างไหมทำการบ้านรอให้แล้วครับว่างแล้วบอกนะครับพี่ชายเดี๋ยวเอาไปส่งให้หนุ่มกรรชัยก็ตอบไปว่าฟิล์มตอนเช้าโทรหาพี่นะพี่อยู่ในงานน่าจะดึกแน่ก่อนที่ฟิล์มเนี่ยจะไลน์หาตนเองอีกครั้งในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีวันที่ เก้า ตุลาคมนะคะระบุบอกว่าฝ่ายข้อมูลพร้อมครับโดยหนุ่มก็ถามว่าวันศุกร์มาคุยกันไหมฟิล์มตอบกลับว่า ศุกร์ผมมีบินไปจีนกลับวันอาทิตย์ครับงั้นผมส่งพี่สาวทำเรื่องนี้ด้วยกันเอาข้อมูลไปให้พี่หนุ่มได้ไหมครับแกรู้กลโกงและมีกลุ่มผู้เสียหายด้วยขณะที่หนุ่มกรรชัยระบุว่านี่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าฟิล์มเนี่ยรู้เรื่องทั้งหมดนะก่อนที่จะไลน์หาตนซึ่งตอนนี้ขอเปิดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวนวดไปเรื่อยๆถ้าหายเมื่อยแล้วก็บอกแล้วพูดความจริงได้แล้วค่ะ